สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ หนึ่งถึงสาม เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนายซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับพร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับหรือมีความเร่งรีบหรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับพศอะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆ ให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับ แล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลข ขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการ ทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสาม
ใบที่สามเลขนำโชค เก้าเจ็ดห้า ใบที่สามความยากลำบากล้น จะทำการก็ป่วยการรำคาญตน ว่ามีคนปองร้ายไม่วายวัน ถึงกินอิ่ม นอนหลับก็กลับทุกข์ ไม่มีสุขสักเวลาแทบอาสัน แต่ถามเรื่องเป็นความไม่คล้ามกัน คงผ่อนผันสู้ได้เป็นไรมี จะไปหาผู้ใดก็ไม่ยาก ถามลูกหนี้ที่จากพลัดพรากหนี ว่ายังไม่พบกันในทันที หาลาภนี้ก็ยากลำบากกาย ถามเรื่องคู่สู่สมภิรมย์ภักดิ์ ว่าร้ายนัก ฟั่นเฟือนไม่เหมือนหมาย จงสงบไว้ก่อนผ่อน พักกาย หมดคำทำนายที่สามจบความเอ่ย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับ หมายเลข ยี่สิบสี่
ใบที่ยี่สิบสี่เลขนำโชค สาม สาม สามหนึ่งสาม ใบที่ยี่สิบสี่ว่าสมอารมณ์คิด ความในจิตจะสำเร็จเสร็จเหมือนหมาย จะปราศจากทุกข์สุขเพิ่มเสริมสบาย ไม่คลาดคลายดังคำพยากรณ์ แต่ช้าหน่อยเช่นเท้าก้าวบันได ทีละขั้นขึ้นไปไม่หยุดหย่อน ทางเรียบราบ ทราบลดบทจร ถึงยอดสุดสโมสรสวัสดี อันทุกโศกโรคภัยจะหายหมด ดังทรวงกลดจันทร์งามอารามสี ถามหาลาภได้สมฤดี ปรี ถามลูกหนี้พี่น้องต้องพบกัน ถามเนื้อคู่ชู้ร่วมภิรมย์รัก ว่าดีนักสุขเปรมเกษมสันต์ แต่ช้าหน่อยได้ชมสมใจครัน จบประพันธ์คำทำนาย พิปรายเอ่ย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการทำนาย ชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้า
ใบที่ห้า เลขนำโชค ห้า สอง หก ใบที่ห้าว่าไว้ในอักษร ไม่มีใครทำร้ายให้จากจร อย่าทุกข์ร้อนไปเลยไม่เคยการ ถ้าแม้นรักมักได้ ควายของเขา ม้าของเราจะต้องพรากจากสถาน อุปมาของเก่าเค้าบุราณ ดูอาการคนคบประจบประแจง แม้ถามหาเนื้อคู่ว่าอยู่ไกล ยังไม่ได้เหมือนจิตเร่งคิดแหนง ถามลูกหนี้หนีไปไม่ชี้แจง เสาะแสวงยากจะพบประสบกัน ถามหาลาภนี้ไซร้ก็ได้ยาก ต้องลำบากทุกข์ร้อนจงผ่อนผัน แม้นถามบุตรสุดใจที่ในครรภ์ เลขห้านั้นว่าหญิงแท้จริงเอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในการทำนายดวงชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด
ใบที่ยี่สิบเอ็ดเลขนำโชค เจ็ดสี่หก สามสี่หก ใบที่ยี่สิบเอ็ดอย่าผวังค์นึกกังขา เปรียบเหมือนเรานั่งอยู่ในนาวา แล้วแล่นฝ่าคลื่นลมตะบมไป ย่อมสั่นไหวตามคลื่นกระแสลม อันโชคลาภนั้นหนาว่ายังขัด ยังอึดอัดมิเห็นทางได้ รออีกหน่อยจะสุขสนุกใจ คงรวยใหญ่ยิ่งเกษมเปรมปรีดี ถามคนเจ็ดว่าหายสบายจิต ถามจะคิดสู้ความตามวิถี จะแพ้เขาทุกเรื่องไปไม่มีดี เนื้อคู่มีพอหวังยังอยู่ไกล ถามหาบุตรสุดรักยังหนักจิต อย่าเพิ่งคิดเพราะยังหวังมิได้ ต้องรอหน่อยคอยนิดค่อยคิดไป มิเท่าไหร่คงสมอารมณ์หมาย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ของท่านที่เกิดในวันศุกร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบเอ็ด
ใบที่สิบเอ็ด เลขนำโชค สองหกเก้า ใบที่สิบเอ็ด เปรียบกันกับจันฉาย หมู่เมฆปิดมิดไว้ไม่ไกลกลาย แล้วผันผายออกห่างสว่างเดิม ปางก่อนทำเท่าไรได้เท่านั้น พอสมกันสมมูลไม่พูนเพิ่ม ข้างภายหน้าว่าดีทวีเติม แม้นความเดิมแม่ลูกไม่ถูกกัน ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดคงได้สม ถามผู้ชมว่าดีเป็นสีสัน ถามลูกหนี้พวกพ้องพี่น้องกัน คงผ่อนผันได้สมอารมณ์ปอง ถามหาลาภก็ดีเป็นที่ยิ่ง ถามถึงสิ่งสู้ความว่างามผ่อง ดีทั้งนั้นใบนี้เหมือนสีทอง จงตรึกตรองอ่อนน้อมให้พร้อมเอ่ย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบแปด
ใบที่สิบแปดเลขนำโชค เก้า สอง หนึ่ง เก้า ใบที่สิบแปดพยากรณ์สุนทรเฉลย ด้วยกุศลบุญเคยสร้างไว้ปางก่อน มาเพิ่มพรแก่ชีวิตให้สมหมาย จะน้อมนำให้สบายและเบิกบานท่านจะมีถิ่นฐานบ้านสำนัก และยศศักดิ์สิ่งห้อมพร้อมสมาน ทั้งข้าทาสอีกทรัพย์สิงคลาน ทุกแรมวานสุขนี้ไม่มีคลาย เปรียบเห็นเช่นพระยาราชสีห์ซึ่งล้วนมีบริวารนั้นมากหลาย คอยพิทักษ์รักล้อมอยู่รอบกาย จะมิวายสุขซาบอาบทรวงเอ่ย
สำหรับ การเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสอง
ใบที่สอง เลขนำโชค หก เก้า สาม หก เก้า แปด ใบที่สองต้องกันเหมือนจันฉาย เปรียบเหมือนต้นพฤกษาเวลาตาย ต้องสาดสายน้ำค้างในกลางคืน บริสุทธิ์สดชื่นทุกสิ่งสรรพ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน ไม่นานวันคงสมอารมณ์หมาย ไปข้างหน้าว่าดีพาทีทาย คิดแยกย้ายแปรสถานไปไม่สู้ดี อยู่กับที่จะมีลาภ อเนกหลาย ถามถึงคนป่วยไข้ว่าได้คลาย ถามถึงพวกพ้องพี่น้องต้องพบตรง ทั้งลูกหนี้ที่หนีหน้า จะมาสู่ แต่เนื้อคู่มิได้ชมประสงค์ ลาภอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้เอ่ย สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ หนึ่งถึงสาม เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนาย ซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆ สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับ พร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับ หรือมีความเร่งรีบ หรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลัง ซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับ พศอะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับแล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลขขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ